กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายทั้งช่องปู่นาคมหาลาภเด้อ อ่ะเมื่อนี้ปู่นาคบ่ได้ทำวัดเช้าพี่น้องนอกจากว่าไข่แล้วก็เสียงก็บ่มี ก็ได้มากินน้ำร้อนน้ำอุ่นน้ำเย็น อ่ากินหวานกินยาแล้ว มันบ่มีคลิปลงฝากพี่ฝากน้อง ก็เลยได้มาอัดคลิปฝากพี่ฝากน้องไปได้อพี่น้องเด้อ อ่าพี่น้องป้องปายเมื่อนี้ปู่นาคเอาเลขขึ้นกระดานแล้วได้อพี่น้องเด้อ อ่าเลือกขึ้นกระดานแล้วนะให้พี่ให้น้องเฮา นะฟ้าไปหยิบหาซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วเพราะว่าไปยังที่ปู่นาคก็จะเอาขึ้นไว้เพราะว่า มีลูกเต้าล้อหลาน อ่าทักมาไล่มาแน่เข้ามาจะได้แน่ว่าพอเอ้ยเอาขึ้นไว้ก่อนซุ่มที่ได้นั่นให้มันเหลือแต่แต่แต่จันแต่เซเปียงว่าสันว่าลูกหลานจะได้ อ่า ไปหาซื้อลอตเตอรี่เอาไว้ว่าสันว่าเนาะปู่นาคก็เลยว่าเออเอาคันว่าสันกะคันลูกคันเต้าว่าจังสันพ่อก็จะเอาขึ้นกระดานให้เด้อก็แล้วเพราะว่ามีเลขตัวหนึ่งที่ปู่นาคอุบเอาไว้ อ่าว่าสิบอกขึ้นกระดานดอกบังเอิญว่า เบิ่งละรวยหาเก้า ไม่เห็นพอซื้อลอตเตอรี่ก็เลย อัดไปแล้วปู่นาคก็เลยว่าอ๋อเอาตั้งแต่ช่องลูกเต้าล้อหลานไงออกแล้วบัดนี้ช่องเจ้าของก็เสียลูกศิษย์ลูกหาเจ้าของผู้ อยู่ใกล้ชิดหรือว่าผู้ที่อยู่ท่านเห็นก็เลยตัดสินใจเอาขึ้นกระดานแล้วพี่น้องมื้อนี้เนาะ อาจสิเป็นเลขตัวใดนะเดี๋ยวอีกจักหน่อยปู่นาคสิอ่าให้เบิ่งนะพี่น้องเด้ออ่าบัดนี้ก็มาเบิ่งทั้ง อ่าด้านห้องถ้ำของปู่นาคซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือ ข้าวปลาอาหาร อ่าต่างๆที่พี่น้องป้องปายเฮา อ่าได้เอามาร่วมบุญกับปู่นาคเด้อวันที่ห้า อ่าพี่น้องปู่นาคก็เอาบาตรเอาเบิดเอาของลงมา เพราะว่ามื้อนี้อาจารย์เอ๊ะกับอาจอ จะเดินทางมาจากท่าสำราญ ครับสิได้มาจัดห้องถอกห้องถ้ำให้ได้หยังต่อ อ่าซอยพี่ซอยน้องต่อมีรายชื่อผู้ใดแน่กับพี่น้องก็มาเบิ่งเอาเพราะปู่นาคบ่สามารถ อ่าที่ได้เพราะหลายอีหลีพี่น้องเนาะเกือบสิเต็มแล้วละแต่เต็มแต่สองผาอ้อมห้องถ้ำนี่ก็หลายแล้วพี่น้องก็สิเต็มแล้วผู้ใดลูกเต้าหลานพวกเขาเจ้ามาแล้วเขาจะก็มาเขียนชื่อลงชื่อ อ่าฝากชื่อฝากเสียงไว้ ให้อีพ่อปู่นาคสวดให้ลูกให้เต้าเด้อให้อยู่เย็นเป็นสุขเนี่ย ได้ยินแต่คนเว้าได้ยินแต่คนว่าพอมาเห็นแล้วก็อยากเอาฝากชื่อฝากเสียงไว้ถึงห้องถ้ำปู่นาคก็ว่าอาสาธุเด้อลูกเอ้ยเอาเซ็ตเอาเฮ็ดเอาเด้อ อ่าบาปได้แก่ผู้ทำกรรมได้แก่ผู้สร้างคันเฮามีความศรัทธามีความตั้งใจแล้วเฮ็ดจังได๋มันก็ได้เบิด อ่าสุอย่างสุแนวขออย่างเดียวศรัทธาต้องมาก่อนนะพี่น้องเนาะ อ่าศรัทธาต้องมาก่อนคันบ่มีศรัทธาแล้ว อ่าอีหยังก็สิบ่เกิดขึ้นนะครับพี่น้องคือปู่นาคน่ะศรัทธาในพระพุทธศาสนา ศรัทธาในองค์ศีลดวงธรรมดวงเทพดวงธรรมต่างๆอ่าที่คุ้มครองปกปักรักษาปู่นาคอยู่ในจนมาฮอดซุมื้อนี้ปู่นาคดีใจหลายๆ นะที่เพื่อนพ่อแม่ครูบาอาจารย์บ่ถิ่มบ่ป๋าบ่ลาวบ่ไล่ปู่นาค ปู่นาคก็ได้เฮ็ดน้ำพอกอน้ำคู่อุตริเฮ็ดเป็นบ่เป็น อ่าเพราะว่าคันบ่มีพ่อแม่ครูบาสอนปู่นาคเฮ็ดบ่เป็น สมัยตะกี้ปู่นาคทำพิธีเสียเคราะห์ใหญ่ให้ลูกเต้าหลานนี่สิมีหวดมีหมอหนึ่ง มีนายโยนายกินนี่เครื่อง อ่าต่างๆว่าแต่ไปธาตุสี่ขันธ์ห้าต่างๆอ่าวันนี้พ่อเพิ่นก็เลยบอกว่าเอาเฮ็ดให้เขาเทีเดียวรถมันเขาสิบ่ได้ยุ่งยากคืองานไหว้ครูเลยปู่นาคก็ได้แต่งหอแต่งห้องขึ้นให้ลูกให้เต้าหลานอ่าบ่สุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ อ่าขอบบุญขอบคุณ ที่ยัง ฮักยังห่วงปู่นาคอยู่ซึ่งปู่นาคก็สิเข้าไปชี้แจงให้ว่าตัวเลขแต่ละตัวของปู่นาคนี่มันมาจังไดมันไปจังไดมันมาจังไดได้มาจังได เนาะพี่น้องเนาะอันนี้เกินให้พี่น้องเบิ่งฝากบุญฝากงานให้เด้ออีพ่ออีแม่เอ้ยคือวันที่ห้า วันเสาร์ที่ห้าเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ย ปู่นาคทำพิธี นะครับไหว้ครูใหญ่ อยากให้ลูกเต้าหลานอยากให้พ่อให้แม่พ่อแม่พี่น้องอ่าบ่สิเป็น พ่อร่างแม่ร่างอ่าพ่อแก่แม่แก่ทั้งหลายเด้อ อ่าหรือว่าผู้ที่มีดวงศีลดวงธรรมลูกเต้าหลาน อยากจะมาร่วมสวดมนต์ไหว้พระกับปู่คืนวันที่ห้านะพี่น้อง อ่าแจ้งกำหนดการว่าวันที่ สามที่สี่ที่ห้าปู่นาค สิสวดยัดธรรมบรรลุธรรมบันดาลธรรมมุ่นกระจาย อ่าสวดพุทธมงคลให้ลูกให้หลานต่างๆ อ่าคืนวันที่สามวันที่สี่วันที่ห้าเป็นการยัดธรรมนะพี่น้องเนาะอ่าให้ลูกให้เต้าหลานเบิดสุขสุขคนผู้ใดอยากประห่วมความห่วมอ่าเพราะว่าปู่นาคจะทำตอนกลางคืน อ่าสมัยตะกี้อยู่บ้านเก่าน้อยเห็ดย้ำเว้นพอย้ำกลางคืนบ่สามารถให้ได้มัน อ่าหนวกหูที่บ้านเขาเจ้า เนาะเพราะว่าอีพ่อแม่เฮาผู้ที่เรียนมาเพิ่นก็พาเฮ็ดในยามกลางคืนแต่ว่าก็ขออนุญาตบาทครับมีพ่ออีแม่เด้อเพราะว่าลูกเต้าหลานที่อยู่อัตคัด เพิ่นก็คือสิริตนปู่นาคติ ก็เลยได้ให้ปู่นาคมาหาซื้อร้านถอกร้านทำอ่ามองเคยอยู่อูเคยนอนของเพิ่นเพิ่นว่าเนาะปู่นาคก็เล่นนะทำตามเอาบัดนี้ก็ให้พี่น้องพ่อไปมาเบิ่งตัวเลขของปู่นาคเด้อมีบ่กี่ตัวดอกพี่น้องเนาะบ่หลาย นะ อันนี้คือบ่หลายเด้อพี่น้องเด้อเอาปู่นาคสิขออนุญาตตั้งขาต้องกล้องในจักหน่อยนึง เออ ตั้งขากล้องน้อยนึงนะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องป้องปายได้เห็นตัวเลข ของปู่นาคนำว่ามันมีตัวใดแน่แล้วนะ อันนี้คือเลขของปู่นาคเด้ออีพ่ออีแม่อีพี่อีน้องอีป้าอีลุงทั้งหลาย เลขตัวแรกนี่ได้มาจังไหนเลขตัวแรกนี่ได้แก่ แปดสี่สามเด้อพี่น้องเนาะเมื่อนั้นเป็นวันพระ อ่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาผ่านล่างปู่นาคก็ว่า อ่ามงคลแปดประการขึ้นสี่คำเดือนสารจะเป็นมหามงคลเป็นมหาฤกษ์ ปู่นาคก็เลยมาย่ำให้แหลกแตงให้ที่ว่ามา แปดสี่สามนี่มันก็เลขบ้านเฮาเลขบ้านเฮาเพียงแต่แค่วันประกาศกันคือ สามสี่แปดพี่น้อง อ่าและใบอินมันตรงกับยังตรงกับงานไหว้ครูปู่นาคเด้ อ่าเพราะว่าปู่นาคขึ้นสี่ค่ำเดือนสามพี่น้อง งานไหว้ครูปู่นาควันเสาร์ขึ้นสี่ค่ำเดือนสามโอ้ยก็มันถือวันที่ห้าเสาร์ห้านี่ทั้งสามอย่างสิพอดีเลยแต่ว่าก็ถือว่าดีที่เราได้สองเสาร์ได้วันที่ห้าแล้วก็เป็นวันเสาร์น้ำเนาะพี่น้องเนาะเป็นมหามงคล แล้ววันนี้เมื่อขึ้นอ่าขึ้นสี่ค่ำเดือนสามมามาคือเลขที่บ้านแต่ก็เลยขออนุญาตเพราะว่าลูกเสี่ยวลงเด้อฝากลูกฝากหลานไว้แปดสี่สามอ่าอ่าผู้ลางคนว่าพ่อเลขบ้านสามสี่แปดที่บ่ออกแปดสี่สี่แปดเอากลับไปพิจารณาเอาปู่นาคบอกแล้วว่าแปดสี่สามนี่ให้ยำไปแลกสลับหน้าสลับหลังเอาเด้ออ่าออกมาตัวใดก็ถือว่าปู่นาคลั่นถ้ำปู่นาคแตกอันนี้บอกไว้ก่อนไอ้เลขตัวที่สองนี่ก็คือตัวสี่สอง สี่สองได้มาแตะใสพี่น้องสี่สองปูก็ไปเอา วังมือวันที่เศร้าหกเด้อยู่ดอนปูสีปู่นาคก็ไปอ่าทำพิธีบวงสรวงให้แก่ไอ้นางหลาดาวใจอ่าแสงสีปู่นาคก็ ไปนั่งส่งเอาเนาะไปนั่งขอถามขอที่ปูสีเอา ซึ่งคำเพิ่นเว้ามาม่านก็ถือบัดถามลูกถามเต้าหันว่าที่จริงพ่อก็บ่ได้อยู่นี่เด้แต่ว่าอยู่ทั้งหลุมพูนแต่ว่าเขาเจ้าแต่งขันมาให้อยู่นี่ก็เลยมาอยู่นี่แวะไปแวะมาล่ะเพิ่นว่าเนาะเออได้ยินเสียงลูกเอิ้นก็มาเพิ่นก็เลยว่าบอกว่าสี่สองคันได้สี่สองแล้วให้ซื้อควายไปให้สองตัวพี่น้อง อ่าซึ่งปู่นาคอ่ะ <coughs> เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาไปไถนาเนาะ <laughs> อ่าปู่นาคก็เลยว่าเอาให้ออกมาลอดอีพอสี่สองอ่ะคันออกสี่สองอีหลีได้ควายแท้ล่ะก็เลยว่าจังซี่อ่าปู่นาคก็เลยได้เอามาลงกระดานให้ แล้วบัดนี้ตัวที่สามคือตัวใดตัวที่สามก็คือศูนย์หนึ่งพี่น้อง ศูนย์หนึ่งได้มาแตะไสพี่น้องป้องป่าเขียนวังมือวันพระปู่นาคเอาหัวหมูมาถวายอีพอเพิ่นสามหัว ก็เลยมาจุดธูปอธิษฐานว่าขอสองตัวได้บ่เอาสามตัวซึ่งเลขธูปกับบ่มีสามตัวมีมาสองตัวอีหลีนะก็ได้แก่เลขศูนย์หนึ่งเนาะพี่น้องป้องปายเนาะอ่าก็ได้แก่เลขศูนย์หนึ่งบัดนี้เลขอีกตัวหนึ่งเลขหกศูนย์มาแตะไส หกศูนย์นี่เป็นเลขที่ปู่นาคอึบปั๊บไปแต่ตองวดนี่พี่น้องฝันตองวดเห็นเลขมงคลตองวด แต่ปู่นาคพยายามมาเสี่ยวออกมือสุดท้ายแต่บังเอิญว่าพ่อมาไปซื้อลอตเตอรี่บ้านเนี่ยอ่าปู่มาไปซื้อลอตเตอรี่วันที่เสาหกกันละ อ่า อ่าเบิ่งแล้วรวยหาเก้า <laughs> มันก็เลยไปแจงกันแล้วพอเอามาให้เบิ่งให้ลูกไทยได้ให้ลูกได้อ่ะก็เลยว่าเอาเอาสันเอาได้เลขหกศูนย์พี่น้องแล้วปู่นาคอึบอับไว้ตั้งใจว่าจะเอาขึ้นวันที่ สามสิบเอ็ดพร้อมกันเนี่ย อ่าตั้งใจว่าเสียวขึ้นวันที่สามสิบเอ็ดพร้อมกันพี่น้องแต่ว่าบัดนี้ อ่าในเมื่ออ่านางแอดมันทายไปแล้วก็เอาให้พี่ให้น้องเห็นรถเอาก็เลยวางสิเนาะตั้งใจเพราะเป็นอย่างนอกก็บ่อยากขึ้นไว้เพราะว่าย่านมันอั้นกันอีก นะย่านมันอั้นกันอีกแต่ว่าบัดนี้เอามันจะเป็นยังไงก็สร้างมัน อ่าถือว่าบุญน้ำกำแตงเนาะพี่น้องเนาะอ่าฮะมันเป็นโชคเป็นโชคเป็นหมันอ่าปู่นาคก็ขึ้นกระดานให้ลูกให้เต้าเบิ่งแล้วว่าเลขหกศูนย์คือปู่นาคอึบอับไว้ อึบอับไว้เพราะฉะนั้นแล้วก็ให้พี่น้องป้องไปไปพิจารณาเบิ่งเอาเด้อ ฟังคำปู่นาคว่าวแล้วอย่าฝ่ามาเสือเด้พี่น้องใช้พิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังว่าอ่าปู่นาควิเคราะห์เจาะออกมาให้ได้จังซี่ตอนนี้เลขลั่นถ้ำมีซัมนี่ เหลืออีกตัวหนึ่งคือของตาเซตาจัน อ่าของตาเซตาจันเด้อพี่น้องเด้ออ่าส่วนเลขของที่ไปหาหลวงปู่สวงคันได้ปู่นาคก็สิเอาคันบ่ได้ก็คือจบไปเพราะว่าปู่นาคบ่อยากให้มันหลายตัวอ่าตั้งใจว่าสิไปหาตาเซตาจันคือไปขอต้อนนั่นละซึ่งปู่นาคก็ได้นำ อ่าไก่สองตัว อ่าเหล้าสองขวดเนาะพร้อมด้วยผลไม้รากไม้ต่างๆและตาลูกศิษย์ลูกหาเขาสิซื้อร่วมกัน หรือผู้ใดอยากมีส่วนร่วมอยากส่งค่ารถปู่นาคกะอ่ามนเด้อขน่อยเชิญนำได้ก็ซื้อของต่างๆครับโอนจตุปัจจัยมาทั้งช่องของปู่นาคแหละนะเนาะพี่น้องเนาะแจ้งความจำนงตรงมาหรือผู้ใดมีอยู่แล้วอยากจะซอยพ่อกะ อ่าส่งเขาได้ทั้งบัญชีของพ่อนั่นแหละเด้อลูกเด้ออ่าแจ้งกันว่าเอออันนี้ซอยพ่อไปหันอ่าไปตาเซตาจันเด้อว่าซั่นน่ะเอาปู่นาคก็อนุโมทนาสาธุอยากได้เลขสวยๆอยากได้เลขตัวงามๆมาฝากอีพ่ออีแม่อ่าเพราะว่าเพิ่นหามเพิ่นให้สองหกปู่นาคก็บอกกันว่าหกกับเก้ามันเป็นตัวเดียวกันเด้อให้พี่น้องซื้อเอากลับเอาปู่นาคก็บอกได้ท่านมันซึ่งมันก็ออกเก้าสองเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเฮาถืออ่าก็เลยสิได้ไปหาอีพ่อคันมันออกสองหกตรงๆก็สิไข่โยอ่าถึงแม้สิออกตัวกลับอ่าปู่นาคก็ยังดีใจว่ายังน้อยๆก็ยังพอได้เฮกันเนาะพี่น้องเนาะยังได้เฮกันถือว่าลั่นทำอ่าเลขก็แตกอยู่ อ่าเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้แจ้งกำหนดการว่าปู่นาคจะเดินทางเช้าของวันที่ยี่สิบเก้าเด้อพี่น้องเด้อ เช้าของวันที่ยี่สิบเก้า ก็คือมื้ออื่นนี่แหละพี่น้องคือมื้ออื่นนี่เนาะอ่าปู่นาคก็สิเดินทางไปฮอดตาเซตาจันกะกะว่าให้ประมาณจากสี่โมงแลง อ่าเพราะว่าทำพิธีค่อยๆแน่จักหน่อยให้มันเย็นนะสิบ่เฮ็ดฮ้อนคือเก่า อ่าสิบ่เฮ็ดฮ้อนคือเก่ามื้อนั้นก็คนหลายครับพี่น้องอ่าป้องปายมาหลาย นะนักข่าวนักช่องต่างๆปู่ก็พยายามหลีกพยายามเลี่ยงบ่อยากให้มันเป็นข่าว นะมันสารพัดอย่างพี่น้องคนเฮานานาจิตตังผู้หวังดีประสงค์ร้ายก็มีนะเพราะฉะนั้นล่ะปู่นาคก็เลยว่าอย่าไม่แลกแตกให้ที่ว่าเออไปเฮ็ดหรือว่าผมสำนั่นล่ะก็พอละพอได้ตัวเลขมาฝากพี่ฝากน้องเอาฝากขอบบุญขอบคุณพี่น้องป้องปายเบิดเปลือเด้อที่โอนจะตุปัจจัยมาซื้อผลไม้รากไม้แน่อีหยังแน่เกี่ยวกับลั่นถ้ำตลอดถึงน้ำข้าวทรงข้าวสารอาหารแห้งมาซอยเหลือปู่นาคพอได้กินพอได้สั่งพอได้ท่านพอได้แปลงน้ำกันขออานิสงส์ส่วนนี้จงบังเกิดก็เกิดได้ย้อนกลับไปหาผู้ที่มีจิตศรัทธาทั้งหลายและก็ขอให้พี่น้องเฮาทั้งหลาย เอฟ ซี ของช่างช่องปู่นาค จงมีอายุมั่นขวัญยืนชุ่มชื่นจิตวันนาวผ่องโสภิตสำลิดผลสุขรำสำราญบรรดาลดลพระพลก้าวหน้าสถาพรพรได้ล้ำทำได้เลิศสุขได้อบเสริฐจงมาเกิดมีแก่อีพ่ออีแม่เด้อขอให้เงินทองไหลมาเทมาเด้ออย่าได้บกเป็นหาดอย่าได้ขาดเกินวังสัพพะกะลังนาเขียนตียังสมบูรณ์ดียังเก่าโอมอูอามุมะมุนมาเงินคำแก้วอย่าได้ขาดเขินทงคอยใส่หงหงคือดังท่องอยู่ในเบ้าขอให้ไหลมาเข้าในกระเป๋าผู้ใดที่เขามาเบิงทั้งช่องปู่นาคมหาลาภนี่ให้เป็นล้านล้านบาทพันตะลึงทองวันที่หนึ่งกุมภาให้ถือหวยรวยเงินทองเบิดเปลือขน่อยเอาสาธุสาธุสาธุ